สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับว่าก็เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
เอาที่
Minecraft Pocket Edition นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เราจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า The Dark Pyramid กันนั่นเอง โอเค รอแป๊บหนึ่ง เสร็จยัง
ฮะ
โอเค
ไม่เจอปอเลย
เจอ เข้าแล้ว
โอเคเจอแล้วเข้ามาแล้ว
เออ เงียบดิ
เมื่อกี้ตรงนี้
เสียงดังมา
เข้ามาเลยนี่มันแมปอะไรอ่ะ
ไม่พูดมาก
เฮ้ยเจ็บนะ
เตงอะตีตัวเองนั่นแหละ ตัวเองโดนเองบักเอง
เฮ้ยซื้อของ
ซื้อของอะไร ไม่ใช่หรอก มันไม่ได้ซื้อของ ขึ้นไปข้างบน
อันนี้ปอสร้างเองเหรอ
สร้างอะไรรถแมพมาเล่น
เฮ้ย สวีกัดอ่ะโอ้โหกัดเลยปอนหนีแล้ว
เออ หนีไป ตอนนี้มีของฟรีด้วย
มามา
นี่ไง ไม่ เอ้ย ปิดประตูยัง แบบพีระมิดอะมันต้องนอนอะ ไม่ได้นอนนี่
โอ๊ย
รั่วแล้วรั่วแล้วออกมาเลยมา
บอลหิวอาหาร
หิวก็หิวไปเถอะ จะวิ่งออกข้างนอกก็นะภายใน5 วิ โอ้ย มันต้องต่อยผ่านประตู
เอาไฟมาด้วย
ไม่มีไฟ โอ้ เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมา อย่าตายเพิ่งมา โอเคออกข้างนอกเลยออกข้างนอกเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย ตีหน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
พูดตาย
ต่อยให้มันตีตายไปเลย
ปิดประตูด้วย
โอเค
เอาไม่ไหนอะ
อยู่ข้างบนตีที เดี๋ยวจะเตียงกระทบไปด้วย เธอต้องใช้
อีป้ามา เรียบร้อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย creeper แล้วว่าผมเป็นหลุมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาท็อกไปด้วยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพื่อนมันอาจจะต้องใช้
เฮ้ยแล้วบักเขาตายแล้วก่อน
เฮ้ยเอาของมาที่นี่มาเอาของฝากไปเลยก่อนที่จะตายอ่ะ
ตายแล้ว
อ้าวแล้วของอยู่ไหนอ่ะ อ้าวแล้วของอยู่ไหน
นี่ตามมาเนี่ย นี่ของ
โอ้โห
ปองเก็บเร็ว
เดี๋ยวก่อนดูเหมือนไม่น่าจะเป็นพีระมิดเลยเนี่ย ยากเย็นจริงๆ
ปอนมัน ปอนไม่ได้ขนไก่
โอเคขนใจตีมดีกว่า
เฮ้ยปอนไปพีระมิดแล้วเนาะ
เฮ้ยไอ้ไปเลยวิ่งไปเลยมา เร็วเร็วเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เนี่ยตรงนี้อะไร
ตี creeper กันตี creeper เอ้ย คุยมันปิดทางเลย
เฮ้ย พี่ทางนี่ไงปอนตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันให้ทุบบล็อกมันให้ทุบบล็อก แป๊บนึง ไม่ใช่ทุบบล็อกไอ้นั้นมันให้ทุบบล็อกไอ้นั้นเออทุบบล็อกไอ้ตรงนี้ เฮ้ย
เฮ้ยหนามระวังหนาม มองเห็นปะ
อุ้ย
โอเคเรียบร้อย
อ้าวนี่นี่นี่ไง ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไม่ได้
มันเปิดทางแล้วมันเปิดทางแล้วเอาบล็อกวาง
มันอยู่ทางไหนเอ้ยปอนอยู่ที่นอน
เอ้ยที่นอนโอเคนอนเลย
นอนแล้ว
เฮ้ยมาเล่นได้ตั้ง4 คนนะ เราแค่นี้พอละ
เฮ้ยบังมีไฟ
โอเคดีดีดี
แล้วก็ประตู ตรงนี้
เฮ้ยมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะ
ผมใช้กับดักดู ลงมาดิ
ก่อนดีก่อน
เฮ้ยมีบันไดด้วย
เอออ่านก่อน
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ
มาดิก่อนอะไรก็ไม่รู้เลย
ไหน เออ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อันลูกอินเอ้ยไม่ให้ทุบเปล่า ขึ้นไปดูดิ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กับดัก
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
มันคือกับ
เฮ้ย
ปอนตรงนี้แหละ
เฮ้ยมันดูนี่ดิไอ้แบ๊กดูดิมีตรงนี้ด้วยมันมีกล่องให้เก็บด้วย
เฮ้ยไปขอตรงนึงดิ
ไม่มันมีแค่บล็อกเดียวอะ แล้วก็มีทางให้ไปด้วย
อ๋อ มัน ให้เรา
Pass the key Pass the key มันบอกว่า pass the key ก็หมายถึงว่าบอกว่าวางพวกกุญแจอย่าเพิ่งทุบดิ เดี๋ยวก่อนนะอ่านก่อนมัน pass the key มันเหมือนให้วางกุญแจ มันอาจจะต้องวางก็ได้นะลองวางดู
มาแล้วปอนทางนี้
อุ้ย <laughs> ลงไปดิลงไปเทสดูดิ
โอ้ยลงมาได้เลย
มาของมา ฮึบคือ
โอ้ เนี่ย ทูบวันทูบ
pass the key pass the key
ดีใจ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห ปอนลงไป
อะไร
ลาวา
เราเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงขอดูก่อน
เดี๋ยววิ่งเร็วนะ
ไม่ต้องวิ่งหรอกเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะลาวาเหรอลาวาเฮ้ยเอาเตียงมานอนก่อนดีกว่ามา
เดี๋ยวเตียงก่อน
ไปเอาเตียงมาหนึ่งอันไป เฮ้ยไม่ต้องเอาไปขุดเตียงมาสองอันเลย
โอเค นี่มันหนาวนี่หว่า ขึ้นไม่ได้
ก็ใช่ เชีย ขึ้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะเราจะทำการขี้โกงกันนิดนึง
เนี่ยคือ แล้วไง
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วไปเอาเตียงก่อนไม่ต้องหรอกมั้งไม่ต้องเอาเตียงละ ไปเลยไปเลย ไม่ต้องเอาเตียงไม่ต้องเอาเตียงไปเลย
ปอน ไปหนีมันบอกว่าอะไร
อ่ะมันเปิดแล้วเหรอ มันไม่ได้บอกอะไร มันมืดมันมืดเอามองไม่เห็นอะไปเร็ว
ก็ตาก็บอกพูดเองนั่นแหละ
โอ้หมายถึงให้กระโดดอะ นี่ต้องกระโดด
เอาละปะ
กระโดดไป นู่นต้องไปตรงบล็อกนู้นก่อน
จอดเอ้ยเนี่ย
กากอีก นี่หรือว่ามันต้อง
เฮ้ยที่นอนมาเดี๋ยวขุดให้
ไปเอาที่นอนมาเลย เอามาสองอันนะ โอ้
เนี่ยไป หนึ่งอัน
มาเอามาหนึ่งอัน
เอา ที่เหลือ
โอเคป่ะแล้วไปวางตรงไอ้จุดไอ้บล็อกนั้นนะไอ้บล็อกลาวา วางตรงนี้
ตรงนี้มันมีป้อนประตูมี
ไหน
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ประตู
แล้วก็ลองดูดิเนี่ย
ไม่อยากขุดนะมันเป็นกับดัก นี่เอ้ยเอาเตียงมาวางตรงนี้เลย วางแล้วก็นอนเลยมันจะได้ save
นอนไม่ได้
เอ้ยงั้นก็วางไว้อย่างเงี้ยแหละ โอเค ไป ใครไปก่อน
บ้าเข้าไว้ก่อน
ไปเลย
เราไปนะ
โอเคไป
เยอะได้แล้ว
ไปกันไปกัน
เยอะ
อุ้ยได้อยู่แป๊บนึง เฮ้ยถ้าเราได้อะเราไม่เอาเตียงมาวะ
เออ
ไม่ต้องหรอก อุ้ย ไม่ต้อง
ปอ น
เสียงดัง โอเคเรามาเกิดที่ห้องเตียงเนี่ย เดี๋ยวไปต่อเราตรงนั้นละ เราคงไม่ต้องขี้โกงหรอกมั้ง ขี้โกงวันนี้ใส่ไม่ดี
บอมีประตูตรงนี้
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไป
นี่
อะไรอ่ะเอาอีกแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้เห็นอะไรอยู่ข้างบนด้วย รู้สึกน่าจะเป็นกล่องปะน่าจะเห็นอะ
ไม่ใช่ ใช่กล่อง
ไม่ใช่กล่องเหรอ มันคืออะไร
อ่ะไปขุดเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยขุดอะไร
นี่ไง หนามมันมีกับดักหนามอยู่
อย่าไปทุบอะไร
อ่ะ ไปแล้ว
มันตอบบอกแล้วมั้ง
ป้าไม่เห็นมีบล็อกเลย เดี๋ยวบล็อกหาบล็อกมาให้
ไม่ต้องหาหรอกมั้งนี่ก็พอละ นี่มันอาจจะต้องใช้ไอ้นี่ก็ได้นะ
อะไร
เดี๋ยวก่อนนะซินนี่มันอาจจะต้องใช้ซิน
เฮ้ยอันนั้นใช้ไม่ได้
นี่ไง
นั่นใช้ไม่ได้
ฮึบโอ้ มันก็จะยืนได้ซะอีก มันยากจัง เดี๋ยวก่อนนะ เราจะทำการขี้โกงนิดนึง
เอามาหนึ่งบล็อกก็พอมั้ง
ถูกต้องก็เพราะว่าจริงๆแล้วหีบแบบมันให้มาสักประมาณสัก2บล็อกมั้ง เฮ้ยไม่ใช่ดิมันไอตรงโน้นกับตรงนี้มันให้หีบมาสงสัยมันให้ไอวางบล็อกแน่นอนเลยถ้าเรากระโดดข้ามไม่ได้อะ เฮ้ยตรงนี้ก็มีนะประตูตรงเนี้ยลองมาดูกัน
โหบอลบล็อกไปไม่ได้ เห็นบ่าตายอะ
อะไม่ใช่หรอกเมื่อกี้มันอยู่ดีแล้วก็มันหล่นลงไปเลยหรอ
ไม่ใช่ ก็ลองบอกให้มาดู
เดี๋ยวก่อนตรงนี้ก็มีประตู นี่ตรงนี้ก็มีประตู
ไหน
อีกฝั่งหนึ่งอะ
อ้าวไม่บอก
โอ้โหอันนี้ยิ่งไงนะหนักกว่าอันนู้นอีกดูดิเป็นกรงเหล็กเลยอะ
เฮ้ยง่ายว่ะ
มันไม่ได้ง่ายนะกรงเหล็กอะแล้วลองกระโดดไปดิ
อ้าว ปอไปฝั่งนู้นเลย
เออฝั่งนู้นดีกว่าอีก กระตุกกระตุกนี้ไม่ไหวจริงๆเอาไปเลย ไม่ค่อย perfect ได้แล้ว
เฮ้ย มาโดนเนี่ยปอน และปอนถึงเข้าไม่ได้แต่กูแล้ว มันโดนอะไร
ไม่ มันเป็นมันบักอะไรสักอย่างไม่ต้องหรอกมันไม่ได้บักหรอกมันแนวขนาดต่อให้แล้วนะลงมาแล้ว
เนี่ยรู้แล้วมันโดนอะไรนี่ไง
ใช่มาดูข้างบนแล้วเราต้องพุ่งมาตรงกลาง
เห็นปะกระบอกน้องพุ่งอ่ะพูดทางนี้ปะ
ไอ้ไงมันก็พุ่งอยู่ดีแหละเดี๋ยวก่อนเฮ้ยขอลงมาดูก่อน
เนี่ย เฮ้ยโอ้โหมีบ้านคนเยอะโอ้โหโอ้โหกับดักไปต้องพูดอีกแล้ว
ไม่ต้องมันไม่ใช่กับดักไฟอ๋อจริงๆด้วยมันเอาป้ายมาทำอะไร
อะไร
มันเอาไว้บังเราไงเดี๋ยวก่อนนะขอขุดป้ายก่อน
อ๋อเยอะจังเล่นเกมเยอะ
เดี๋ยวก่อนมันมีอะไรเปิดเปล่า อุ้ย ข้างบนมันอาจจะมีอะไรเปิดก็ได้เมื่อกี้ขุดออกมา
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไง หายแหงหมดเลยอะ
ตรงไหน
เนี่ย หายหมดแล้วป้าย พอบอลโอ้โหปอนอย่ากูบังดีกำลังพูดอยู่
มันอาจจะให้ขุดอะไรแถวๆนี้แหละ เฮ้ยเราไปมั่วแล้วมั้ง
มั่ว
เฮ้ยมันไปเปิดตรงช่องเนี้ย
ไม่มั่ว
ไปมั่วแล้วมั้งเนี่ย
หาบอกมาให้
ต้อง ทุบป้ายก่อนแป๊บนึงอุ้ยมันหายมาเลย
เนี่ย
ประตูเปิดเปล่า
อ๋อเปิดนะ
เอ้ยตรงนั้นมีข้างออกข้างบนอาจจะเปิดแล้วก็ได้นะ
ตอนนี้ไอ้ตรงนี้เปิดแล้ว
ไหน
เนี่ย เดี๋ยวเพิ่งระวัง
เฮ้ยนี่มันก็ช่องเดิมนี่ว่ะ
ไม่ใช่ช่องเดิม
ช่องเดิม
ดู ขึ้นมาดิ
<laughs> อ๋ออันนี้มันเหมือนแบบเปิดทางเปล่า
มาอยู่ไหนอ่ะ
ก็มันเหมือนแบบว่ามันเป็นการเปิดทางไง เราไปเปิดกดอีกอันหนึ่งแล้วก็มันก็เปิดทาง